ครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเก็บน้ำส้มควันไม้ครับ นี่ครับ เก็บมาใส่ถังนี่ครับ ได้เคิ่งถังแล้วครับ แต่ไปเก็บกันครับ ตั้งแต่มื้อคืนพู้น เต็มแล้วบ่จักครับ โอ้ เต็มอีหลีพี่น้อง ล้นเลยครับ ล้นถิ่มเลย ออกแฮงเลยนี่ครับ ส่ำนี่ เหี่ยถิ่มกับว่านั่น เดี๋ยวไปเท พุ้น เหี่ย เหี่ยเบิดแล้วครับ จนโหง เต็มแต่ยามใดบุ พาพี่น้องมาเก็บน้ำส้มควันไม้ครับ มื้อนี้ครับ ถังมันเต็มเบิดแล้วครับ ถังนี้ก็เต็ม เหลือถังนี้ครับ นี่ครับ พุ้น ออกแฮง ออกแฮงแต่มื้อวานนี่ครับ แต่ผมบ่ได้มาเก็บตอนกลางคืนครับ มาแต่ตอนเช้าเทื่อเดียว ข้างๆ ทางนี้ครับ คู่นี้ก็เต็มคือกันครับ เต็มคือกันแต่บ่ล้น เอาไปเก็บกันครับ นี่ครับ ได้เคิ่งนะครับ เคิ่ง ครับผม เก็บเรื่อยๆ ตอนนี้ได้เจ็ดคู่แล้วครับ เตานี่ เตานี้ได้เจ็ดคู่นี่ครับ เจ็ดคู่ปูน ครับ ออกดีครับ ช่วงกำลังกุ้ม นี่ครับ พวกมันฮ้อนเลย นี่ครับ เบิ่งควันครับ ออกดีครับ ใส่สองท่อ ครับ ถืกใจก็กดไลค์กดแชร์ครับผม ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามครับ คลิปนี้สั้นๆ ครับ บ่ยาวแฮง ครับผม สวัสดีครับ